ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะกลั่นแกล้งกัน ที่ทำให้เธอและฉันนั้นได้เจอกันทุกวัน แต่ไม่ทำให้เธอรักฉัน ทำไม ไม่อยาก
คุณเทิด คุณเทิด ไม่น่าเชื่อ คุณนั่งเฝ้าฉันทั้งคืน เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย เวลาหลับ หล่ออย่างกับเจ้าชาย ตื่นมาอย่างกับอสูร คนอะไรก็ไม่รู้ ขนตายาวจัง
พอดี เมื่อวานเธอเป็นลมไปที่ไร่ฉันก็เลยให้ ชมพู่ กับว่าพรเนี่ยเขามาส่งเธอ แล้วเขาก็คอยเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรให้กับเธอแต่ฉันไม่ได้ยุ่งอะไรกับเธอเลยนะคือว่าพวก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ขอบคุณที่คุณเฝ้าฉันทั้งคืนไงคะ
ฉันไม่ได้เฝ้าเธอ ฉันเดินไปเดินมา แต่ว่าเธอจับมือฉันไว้ทั้งคืน
ฉันเนี่ยนะ จับมือคุณไว้ทั้งคืน
ก็ใช่ไง เธอคงใช้วิธีนี้กับผู้ชายหลายๆคนของเธอ แต่จำไว้เลยนะ มารยาเนี่ย มันใช้อะไรกับฉันไม่ได้
นี่คุณละเมอไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่ได้ให้ท่าคุณนะ
ช่างมันเถอะ รีบอาบน้ำ มีงานรอเธออยู่ ไข้ก็ลดลงแล้วนี่ ถึงว่า ทำไมกลับมาปากดีได้
นี่คุณ ไอ้คนบ้า
ป้าป้า เห็นมันอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า
เห็นอะไร
คุณเทิดออกมาจากห้องครูน้ำผึ้ง
ฉันก็เห็นไม่ได้ตาบอดนี่นางชมพู่อย่าคิดไม่ดีกับนายนะ นายอาจจะแวะมาดูอาการครูน้ำผึ้งก็ได้
แต่คุณเทิดใส่ชุดเมื่อวานนะป้า
นี่เลิกยุ่งเรื่องเจ้านายได้แล้วมีอะไรก็รีบไปทำไป
ไปก็ได้ค่ะ
แพงนะ
คุณนันคะ คุณนัน ข้างนอกมีอะไรน่าสนใจ จนทำให้คุณนันหันไปมองแต่ตรงนั้นไม่กลับมาเรียนล่ะคะ
ไม่มีครับ
หรือว่าคุณนันอยากเล่นกับพวกพี่โม่คะ
ไม่อยากเล่นครับ
แต่ถ้าคุณนันอยากเล่น ครูให้ไปเล่นได้สิบห้านาทีนะคะแล้วกลับมาเรียนต่อ แล้วก็ ทำโจทย์ที่ครูให้ให้เสร็จด้วยนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
ครูครับ
เอ่อ
ครูครับ ไปเล่นไม่ได้นะครับ
คือ นายเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้คุณนันเนี่ยเล่นกับเด็กพวกนั้นเด็ดขาดเลยค่ะ
แล้วคุณเธอได้บอกเหตุผลไหม
ก็วันนั้นไงครับครูที่คุณนันไปทะเลาะกับเด็กพวกนั้นนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คุณนันคะ ไปทำเลขคณิตต่อกับพี่อ้อยดีกว่าค่ะ ไป นั่งตรงนี้นะคะ คุณนันยังทำได้
ฉันขออนุญาตจัดงานวันเกิดให้คุณนันนะคะ
ฉันจ้างเธอมาสอนหนังสือคุณนัน ไม่ได้ให้มาจัดงานวันเกิด เธอทำอะไรของเธอไม่มีงานทำหรือไง ฮะ
คุณเป็นคนใช้แต่อำนาจคิดว่าตัวเองดีที่สุดเก่งที่สุดคุณเคยถามคนอื่นบ้างไหมว่าเขาคิดยังไง โดยเฉพาะลูกของคุณ
ยายครูน้ำผึ้งเนี่ยนะถ้าจะบ้าไปแล้วล่ะ นายจะยอมให้จัดงานวันเกิดได้ยังไง
แต่ครูน้ำผึ้งเนี่ย ทำเพื่อคุณนันนะ
แต่ถ้าภูริศมันยังอยู่เนี่ย ก็จะมีคนมาช่วยมันแบบนี้เรื่อยๆนะครับนาย
ต้องหาทางทำให้มันแตกแยกกัน
อะไรล่ะครับที่จะทำให้มันแตกแยกกันนะ
ครูน้ำผึ้งไง
แฟนๆช่อง แปด สามารถรับชมความสนุกสนานจากละครและรายการต่างๆของช่อง แปด แบบย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง แปด แล้วนะคะ เข้าไปชมกันเยอะๆ แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
ทรมาน กับรอยยิ้มเธอเสมอ ได้อยู่และยืนไกลๆคนอย่างเธอ แต่ทำไมมันไกลหัวใจความอ่อนหวานเธอทำให้หัวใจสลายทำให้ต้องวุ่นวาย กับการกระทำของเธอที่แสนดี เพราะว่ารู้จะให้เธอรักฉัน คงไม่ไหว มันก็เหมือนน้ำแข็งกับไฟ ที่ทำให้ฉันละลายแค่เพียงเสี้ยวนาที ต้องซ่อนเอาไว้ เก็บอยู่ในหัวใจดวงนี้ก็เพราะว่ารู้ดี ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ ในฝัน ของฉันมีเธอเป็นเจ้าหญิงฉันเป็นเจ้าชาย ที่รักกันมากมายชั่วกันโอ้ แต่ฝัน ก็คือฝันพอตื่นก็อันตรธานอยากอยู่กับฝันไปตลอดกาลอย่างนี้ ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะกลั่นแกล้งกัน ที่ทำให้เธอและฉันนั้นได้เจอกันทุกวัน แต่ไม่ทำให้เธอรักฉัน ทำไม ไม่อยากลืมต ก็กลัวว่าปาฏิหาริย์นั้นจะกีดกันหัวใจ ก็กลัวว่าดวงชะตาจะทำให้ฉันต้องหวั่นไหว ปล่อยให้ฉันฝันดีต่อไป ไม่อยากจะตื่นมาเจอฝันร้ายที่เป็นจริง ปล่อยให้ฉันฝันดีต่อไป